สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องตุ๋ยสะใภ้ Japan นะคะ ตุ๋ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะวันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูดอกไม้รอบๆบ้านของคุณปู่นะคะ กำลังบานแบบสวยมากเลยนะคะแล้วก็จะ มาอัปเดตเรื่องการรื้อบ้านให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ช่วงนี้ก็ ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะก็คือวันนี้แหละนะคะตอนเช้า บริษัทที่รื้อนะคะเขาเดินมาบอกว่า น่าจะเสร็จภายในวันนี้นะคะเดี๋ยวตอน บ่ายๆ เดี๋ยวจะมาเรียกให้ไปเช็คงานอีกทีหนึ่งนะคะ ก็เลยมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะว่า รื้อบ้าน เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆต่อจากนี้ไปก็เหลือที่ต้องคุยกับ บริษัทที่จะ รับสร้างบ้านอันนั้นนะคะก็ ดีใจค่ะเพื่อนๆแบบญี่ปุ่นเขาทำงานกันเร็วมากเลยนะคะ รวมทั้งหมดตั้งแต่เริ่มรื้อจนเสร็จสิ้นเนี่ยใช้เวลาแค่8วันเองนะคะ8วันเนี่ยถือว่าเร็วมากเลยนะคะเพราะว่าในสัญญาการรื้อเนี่ย เราเขียนสัญญากันไว้1เดือนนะคะแต่ว่า ก็ทำเผื่อไว้นะคะวันไหนที่ฝนตกเขาก็มารื้อไม่ได้นะคะ แต่จริงๆแล้วทำแค่8วันก็เสร็จนะคะเพื่อนๆแบบเร็วมากเลยนะคะ ก็ดีใจนะคะ ก็ หมดเหนื่อยไปแล้วหนึ่งนะคะ <laughs> ต่อไปก็งานใหญ่ก็คือเริ่มสร้างบ้านนะคะ ดอกไม้คุณปู่นะคะเพื่อนๆรอบบ้านตอนนี้ก็ เริ่มบานบ้างแล้วนะคะ ก็เอามาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ เป็นสีสันแบบ เนาะ คลายเครียดดูดอกไม้สวยๆไปนะคะ หลังจากดูดอกไม้สวยๆแล้วตุ๋ยจะพาไปดูบ้านนะคะว่า เหลืออีกขนาดไหนนะคะ ดอกไม้คุณปู่แบบน่ารักมากเลยนะคะช่วงนี้ก็กำลังออกดอกกันแบบ เยอะมากเยอะจนจำชื่อไม่ได้นะคะว่าดอกอะไรเป็นดอกอะไรมั่ง ปู่ก็เดี๋ยวนี้ก็สับสนแล้วนะคะเมื่อก่อนจำแม่นมากว่าดอกอะไรนะคะ แต่พอตอนหลังเนี่ยมันเพิ่มเยอะแกก็ลืมชื่อนะคะ <laughs> ปกติแกจะมีป้ายติดไว้นะคะแต่ไม่รู้ป้ายหายไปไหนนะคะ ดอกเล็กมากนะคะปีนี้ดอกเล็กปกติดอกใหญ่นะคะ แล้วก็ดอกว่าน อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะนี่คุณปู่เอามาปลูกตรง หน้าบ้านนะคะเพื่อนๆกำลังบานเลยนะคะไอ้ที่กำลังโผล่ขึ้นมาอีกก็เยอะนะคะ เขาบานไม่พร้อมกันนะคะ พอบานแล้วก็น่ารักนะคะ ดอกเล็กๆน่ารักนะคะ แต่อย่าถามนะว่าดอกอะไรตุ๋ยก็จำไม่ได้แล้วนะคะ นี่ตุ๋ยก็มาเดินรอบบ้านปู่มาหาดูดอกไม้นะคะ ก็บานไม่พร้อมกันหรอกค่ะแต่ละอย่าง อย่าเพิ่งเบื่อนะคะเพื่อนๆ <laughs> เป็นเพื่อนกันไปนานๆก่อนนะคะ <laughs> ไปเดี๋ยวไปดูบ้านกันข้างหลังนะคะ เหลืออีกนิดหน่อยเองนะคะเนี่ย เหลือไม่เยอะนะคะ รื้อเร็วมากนะคะ เขาใช้รถรื้อเนี่ยแบบ รื้อยกรื้อยกแบบเร็วมากเลยนะคะเพื่อนๆ ถือว่าทำงานเร็วมากเลยนะคะ พนักงานที่ทำเนี่ยไม่ถึง5คนนะคะเพื่อนๆ แต่เขาทำงานกันเร็ว เพราะว่ามีเครื่องจักรนะคะ อะไรที่หนักเขาก็ใช้เครื่องจักรยกนะคะ ตุ๋ยก็ถ่ายจากชั้น2ของบ้านคุณปู่ลงมาให้เพื่อนๆได้เห็นกันนะคะว่าปกติแล้วบ้านสมัยใหม่นะคะ พื้นเขาเนี่ยก็จะลาดคอนกรีตหมดเลยนะคะ แต่อันนี้เป็นบ้านโบราณนะคะ สร้างมา 50 กว่าปีแล้วนะคะ พื้นข้างล่างเขาไม่ได้ลาดคอนกรีตนะคะ เป็นพื้นดินธรรมดาเลยนะคะ ก็นี่แหละค่ะ ตอนที่ยังไม่รื้อให้เห็นพื้นข้างล่างนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ก็โอ้โห ญี่ปุ่นแบบระบบกำจัดขยะของเขาเนี่ยสุดยอดมากเลยนะคะ แยกคัดขยะเนี่ยแบบโอ้โห ยอมรับว่าเขาละเอียดมากเลยนะคะ ของที่เขาใส่ในถุง บิ๊กแบ็กที่จะเอาไปทิ้งเนี่ยเขาก็แยกดีมากเลยนะคะ เพื่อนๆเร็วไหมคะเนี่ยวันเดียวนะคะเนี่ยจากที่เห็นกองขยะเต็มนะคะ พอตอนบ่ายเนี่ยเริ่มแบบเกลี่ยหน้าดินแล้วนะคะ เริ่มปรับหน้าดินแบบเร็วมากเลยค่ะเพื่อนๆที่แรกเขาบอกว่าเดี๋ยวตอนบ่ายเสร็จเนี่ยตุ๋ยยังงงเลยจะเสร็จได้ยังไงอ่ะพอมาดูหน้างานแล้วก็โอ้โหเขาทำเร็วมากเลยนะคะ นี่เสร็จเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆ นี่พอรื้อบ้านออกแล้วที่ก็กว้างมากเลยนะคะ ที่กว้างมากเลย ก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ นี่ก็บริเวณบ้านขวามือเนี่ยก็คือบ้านคุณปู่นะคะ บ้านคุณปู่คุณย่าเดินทะลุถึงกันได้นะคะ ข้างหลัง ทีแรกว่าจะเอากำแพงออกนะคะ แต่คุณปู่บอกว่าไม่ต้องเอาออกก็ได้ เพราะว่าบ้านที่ตุ๋ยสร้างถนนตรงนี้นะคะ มันไม่มีรั้ว แกก็อยากได้รั้ว แกก็เลยกำแพงที่เห็นขวามือตรงนี้นะคะ ก็ไม่ได้เอาออกนะคะ ทีแรกว่าจะเอาออก คุณปู่บอกว่าไม่ต้องออกก็ได้นะคะ ทีแรกจะทุบกำแพงให้มันเป็นที่ผืนเดียวกันเลยนะคะ ตรงนี้ก็เหมือนกัน คุณปู่บอกว่าไม่ต้องทุบก็เลยโอเค อันนี้ก็จะเป็นต้นกุหลาบที่ขนมาจากบ้านเก่านะคะ ไม่มีที่เก็บก็เลยต้องเอามากองไว้ริมรั้วแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำประปาที่มองเห็นไกลๆนู่นนะขาวๆนั่นก็คือน้ำบาดาลนะคะ เพื่อนๆ ที่บ้านเนี่ยใช้น้ำบาดาล บ้านคุณปู่เนี่ยใช้น้ำบาดาล เขาไม่ใช้น้ำประปา แต่ต่อน้ำประปาไปไว้บ้านข้างหลังนะคะ นี่ เสร็จแล้วสภาพก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ถ่ายจากมุมสูงให้เพื่อนๆได้ชมกันด้วยนะคะ อันนี้เป็นซอยตันนะคะ มีบ้านอยู่3หลังเองนะคะ <laughs> บ้านตุ๋ยเป็นบ้านหลังที่2นะคะ หลังที่3ก็จะเป็นบ้านของคุณตาอีกคนนึง นี่ไงคะ บ้านสีขาวเนี่ย คุณตาแกก็อยู่คนเดียวนะคะ แกก็อายุเยอะแล้วอะ นี่บ้านหลังนี้เลยนะคะ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวจะพาไปดูดอกไม้ข้างล่างนะคะ ข้างหลังบ้านนะคะ ที่ตุ๋ยขนมาจากบ้านเก่าอะ ออกดอกแบบหอมมากเลยนะคะเพื่อนๆ นี่หอมมาก กลิ่นแบบ หอมนะคะ อันนี้ก็ต้นคริสต์มาสโรสนะคะ ที่เอามาจากบ้านเก่านะคะ ตอนนี้กำลังบานเลยนะคะ แบบที่แรกตุ๋ยก็ตกใจว่าเอ้ยเขาไปอยู่ไหนกัน แบบไม่เห็นบานนะคะ พอเห็นบานแล้วก็ชื่นใจว่าอ๋ออยู่ตรงนี้เอง เพราะว่าต้นเนี้ยดอกเนี้ยนะคะ แพงมากเลยนะคะ ตุ๋ยก็แอบห่วงว่าอุ้ยโดนขุดทิ้งหรือเปล่านะคะ ยังอยู่ยังอยู่ ดีใจดีใจที่ดอกไม้ยังอยู่นะคะ ก็นี่เลยค่ะ หอมมากเลยค่ะ แบบคนที่มารื้อบ้านเขายังบอกว่านี่มันดอกอะไรอะ ทำไมหอมจังนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชม ตุ๋ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อนๆ ช่วงนี้ก็แพ้เกสรดอกไม้นะคะ เสียงก็อาจจะเปลี่ยนหน่อยนะคะ เพื่อนๆ <laughs> ก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันว่ารื้อบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมตุ๋ยฝากคลิปด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ